เราอาจจะคิดว่าชีวิตของเราไม่สมบูรณ์แบบ ก็เลยพยายามที่จะหาสิ่งต่างๆมาช่วยเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไป จนบางครั้งเราอาจจะลืมไปว่า ตัวเราเองนี่แหละที่มีคุณค่าที่จะช่วยเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปในชีวิตเราได้ ผมอยากจะปลุกพลังความคิดของทุกคนนะครับทุกคนเนี่ยมีคุณค่ามีความสามารถในแบบของตัวเองไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามครับเราสามารถที่จะทำได้ เรามีสิทธิ์ที่จะมีความสุขในแบบของตัวเอง ลุยไปทุกๆเรื่อง ลุยได้อย่างสุดขั้วครับ ในวันที่รู้สึกแย่หรือท้อแท้นะครับ ผมก็จะออกไปหาอะไรทำให้มันลืมความรู้สึกนั้นไปอะครับไม่จมปลักกับปัญหา แล้วก็เปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาแต่สิ่งใหม่ๆที่เปิดรับเข้ามานะครับจะต้องเป็นสิ่งที่ดีด้วยครับสิ่งไม่ดีไม่เอาเลย แต่ละคนก็มีวิธีการแก้ปัญหาที่แตกต่างกันออกไปนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าการแก้ปัญหาโดยใช้ยาเสพติดเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลยบางคนอาจจะติดยาเสพติดเพราะตามเพื่อน อยากได้รับการยอมรับอยากเป็นส่วนหนึ่งของสังคม มันก็คิดได้นะครับแต่ว่ามันผิดแล้วก็อันตรายมากๆครับ เรื่องนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วม แล้วก็ช่วยกันมองปัญหานี้อย่างจริงจังครับเพราะปัญหายาเสพติดเนี่ย มันเป็นเรื่องของเราทุกคน โดยเฉพาะเยาวชนเราควรที่จะดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษครับเราต้องคอยบอกคอยสอนคอยแนะนำเขา อย่าให้เขาไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเด็ดขาดครับ